ญาติโยมพี่น้องทั้งหลาย
ตอนนี้
วัดบันทึกเฮากำลังสิดังไฟ อันซิมกอยเบิ่งมันเจือดหรือบ่เจือด
พาไปเบิ่งในขน่อย
นั่นนี่นี่หน่อยเพิ่นดังไฟครับ
ดังไฟกำลังดังไฟ พาเบิ่งก้อยในขน่อยบัดนี้
โอ้ยกอยเจ้าสิเบิ่งทางไหนมันหลายทางพูนพูนทางนี่พูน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  ทางหลังก็มีให้เพิ่นเบิ่งแนะนำ งานพูน ไอ้บ้านเพิ่นพากันไปเฮ็ดหามาซอยกัน
ผู้รอดก็เป็นผู้ขั้น <laughs> ก็นี่ก็เก็บ
เป็นผู้ล่าง
เป็นผู้ล่างให้ ต่อไปก็สิ
หาซิมคอยแล้วอยู่ไอ้ครับ
ครับแก็บเอา ใส่คุ เอาตกกระมังกันเลยเอาตัวนี้ล่ะ บ่ต้องเท้า ยกเอายกใส่คุเอา
บ่ได้ขันหรอกนะเอาไปบ่ติด
ตอนนี้ก็สิตัก ลองหนึ่งเบื้องอย่างเฮียนี่ที่ ลองหนึ่งเบื้องว่ามันจืดได้ยัง พี่น้อง มันจืดแล้วก็สิได้เก็บ ด่างมัน
ติดอะไรนี่ไฟ
แล้วมันนี่ก็เก็บกำลังเสียวไปด่าง พอ ทำนี่ละ หัวเดียวหัวหนึ่งพอแล้ว เอาออกกันเบิดดิเอาออกกันเบิดดิ
เทื่อนี้หน่อยยางนำ
ลองเบิ่งว่ามันจืดบ่จืดคันบ่จืดนี่เมา ก้อยนี่ เอาน้ำใส่แล้วก็ ด่างปั่นนะ ไปเปิดน้ำใส่ เปิดน้ำใส่หลายๆด่างออกซะก่อน เอาปั้นเอามาใส่พี่ปั้นจักสามน้ำ เปิดน้ำใส่อีก เอาปิดปั้น ปั้นน้ำทีม ปั้นเป็นก้อน เดี๋ยวเอาหลายๆมันสิบ่ออก เอาใส่พี่
อ๋อ แล้วก่อนไป
ทางนั้นก็ล้างไฟทา หลวงปู่หลอดกับสามเณรสามล้างไฟทา ครับสามเณรแก็บกำลังด่างอยู่ นี่คือด่างน้ำทำความสะอาดพี่น้อง นี่ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่หนึ่งมัน นี่สนาสามเณรแก็บ บ้านหมาดๆ ข้าวออกมาเบิดเลย เก็บ เอาเทใส่นี่ เดี๋ยวเอาตะแกรงก่อน เอา เอาใส่ เท้าปั้นมัน สวดออกมาปั้น นั่นน่ะ เอาน้ำออก นั่นโตมุ่นก็เอา สวดออกมาเบิด อีก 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 พอ ค้างขาเลย เอา เปิดน้ำใส่คุอีก สำเนียงก็แก๊บ เปิดน้ำใส่คุ เอาลงไปอีก ล้างสามน้ำนะ เอาเลย ปั้นออกแน่นๆ น้ำที่สอง นี่ เออ นี่นะ เออ พอ ปิดน้ำ ซาวซะก่อน ปั้นทีละน้อย บ่ต้องปั้นหลาย เออ ส่ำนั่นน่ะ พอ นั่นแหละ นึ่งแล้วมันก็สิพุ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 เลย
เมื่อยตากบ่ครับ
ตากอยู่ แต่ว่าหมายความว่าให้เขามาเอาขึ้นก่อน ให้แม่ออกเขามาเอาขึ้น
นี่บ่ครับ
ให้เขาไปพิจารณา ตัวนี้เฮาดองก่อนซื่อๆ ว่ามันจืด
ผู้ปากแค่ไหน
ไว้บ่ ให้ปู่หลอดฉันก่อนยังวะ ปู่หลอดฉันก่อนหมู่ ตรงนี้ก็แก็บกำลังล้างทำความสะอาดรอบสุดท้าย เหลืออีกน้ำหนึ่ง ตัวนี้น้ำที่สอง เทใส่ตะแกรงเลยบัด ง่าย ง่ายดี ค่อยๆ เท ตะแกรงมาใส่ ค่อยๆ เทเด้อ เอานั่นขึ้นนี่ติ หูมัน เออ เอาหูมันขึ้น นั่น เปิดน้ำใส่ไว้เด้อ อีกน้ำหนึ่ง เอาออกมาเบิดเลยติ ปั้นน้ำ อย่าปั้นใส่นี่ติ <laughs> ปั้นใส่หม้อไฟติ <laughs> ปั้นใส่พุ้นน่ะ พอ
เอาหวดไปให้คือกับแก๊บใส่บ่
หวดมา เดี๋ยวสิเซอะน้ำซะก่อน เซอะน้ำคือเซอะนึ่งข้าวนี่แหละ อ๋อ ซิดออก ถิ่มไปเลย ซิดถิ่มไปเลย เอามา เอาน้ำมา เอาด่างออกด้วย เดี๋ยวถือไว้ก่อน เอามา เอาเขี่ย เขี่ยลงไป นี่น้ำใสเลย เห็น เราล้างจนน้ำใส เราก็เอาเลยบัด ปั้นทีละน้อย ปั้นสะเด็ดน้ำคักๆ เลย รอบนี้ พอ เอาละ นั่นน่ะ โอ้ย บ่ต้องสืบเลย แข็งเป็นแข็ง ให้พี่น้องรับชมขั้นตอนต่อไป บัดนี้สิเป็นขั้นตอนเอาใส่หวดได้บัดนี้ ไปก็จะเป็นขั้นตอนเอาใส่หวด เอาหวดมา เอาน้ำใส่นี่ แก็บ จับไว้ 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 ตอนนี้จะเอาใส่หวดไปนึ่งได้บาด ขั้นตอนนึ่งได้บาด นี่ เอาเท สารวัตรแก๊บ กวด กวดดู เปิดพัดลมเลยติ เอาข้างด้วย นี่คือขั้นตอน
มีฝาปิดบ่
ฝาหม้อนะครับ ยังสิขึ้นไว เช็ดออกก่อนปู ฮะ แม่นเนี่ย นี่ล็อก ล็อก ขั้นตอนต่อไปก็คือ รอให้มันสุกบาดนี้